ยามิสแกรนด์สงขลาค่ะ
คนต่อไป
สวัสดีค่ะ ทาริมิสแกรนด์อุทัยธานีค่ะ
คนต่อไป
สวัสดีค่ะ ก๋อมแก๋มมิสแกรนด์ระนองจ้า สวัสดีค่ะ จินนี่มิสแกรนด์สกลนครค่ะ สวัสดีค่ะนาค่ะมิสแกรนด์พะเยาค่ะ สวัสดีค่ะเนยมิสแกรนด์นครสวรรค์ค่ะ
อ้าว น้องเนย มีคนซื้อ drink เหมา ห้าสิบ drink ให้เนยนครสวรรค์
มารับตังค์ด้วยนะต่อไป
ต่อไปมิสแกรนด์อะไรจ๊ะ
สวัสดีค่ะ เนสประกายเพชรมิสแกรนด์น
โอ
ได้ข่าวมาว่าน้องเนสก็คือไม่รับงานลิเกเลย
้
หลังๆมาคือพัฒนาตัวเองมาเป็น Beauty Queen นะคะ เป็นกำลังใจให้นะจ๊ะ
โอเค
안 녕하세요 สุยองนะคะมิสแกรนด์สุราษฎร์ธานี
ครับ
โอ้คนคนนี้มีของหวานให้พี่ฟ้าด้วยจำได
อ้าวโอเคต่อไป
้
สวัสดีค่ะดรีมแลนด้ามิสแกรนด์เชียงใหม่
ขอบคุณนะคะ
ต่อไป
สวัสดีค่ะพันธิตามิสแกรนด์สมุทรปราการค่ะ สวัสดีค่ะ โอลิฟ มิสแกรนด์นครพนม สวัสดีค่ะ ดีไซน์มิสแกรนด์อยู่เมืองนนท์และคิดถึงเมืองนนท์นนทบุรีค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้นนทบุรีหน่อยได้ไหมคะ เพราะเรารู้สึกว่า ไม่เราไม่รู้ว่าไอ้ที่คาดหัวมามันเจ็บหรือเปล่า แต่น้องใส่มาตั้งแต่ตอนพี่ฟ้า meeting เลยอะขอเสียงปรบมือดังๆให้น้องหน่อยได้ไหม ขอบคุณค่ะ
รีบกลับไปรีบไปกลับไปกดตะกร้าเลยนะนนทบุรี
ได้เลยค่ะบอส สวัสดีค่ะหยกสุพนิกา มิสแกรนด์พังงาค่ะ
คนต่อไป
ขอเสียงคนอีสานนะจ้า สวัสดีค่ะ นาไตรมิสแกรนด์ศรีสะเกษกันเอง
คนต่อไปครับ
สวัสดีค่ะ เอมม่า มิสแกรนด์สตูลค่ะ
ขอบคุณน้องน้องเอมมาด้วยรู้สึกว่าน้องจะทำเอ่อช่อดอกไม้ด้วยตัวเองด้วยนะคะมาให้พี่ฟ้าขอบคุณมากๆนะคะ
โอ้โหคนต่อไป
มาบุไฮเจ๊จ๋ากนกวันมิสแกรนด์สุพรรณบุรี
ขอบคุณครับ
ต่อไป
สวัสดีค่ะ มิวพีค่ะ มิสแกรนด์เพชรบุรี สวัสดีค่ะ พิงค์พราวมิสแกรนด์พัทลุงค่ะ สวัสดีค่ะ แพรวามิสแกรนด์เลย หลินมาลีชนะนันท์มิสแกรนด์
วันนี้ทำไมหลินไม่แต่งสาวรำวงย้อนยุคมาคะ สาวรำวงย้อนยุคไปไหน
เออ
อ๋อ อยู่ด้าน
อ้าวไป
อยู่ด้านใน ถ้าอยากให้พี่เห็นมาเปิดใกล้ๆนะคะ
สวัสดีค่ะ
อะไร
อ่ะ
สวัสดีค่ะไอมินกิติยาพรคุ้มมี
สาม
มิสแกรนด์ชุมพรค่ะ
ไม่ตั้งแต่กูเต้นเมื่อกี้ได้ยินเสียงแต่ยังไม่หยุดเลย
หนูช่วยหนูช่วยเคลียร์ทางให้พี่ฟ้า
ขอบคุณมากค่ะขอบ เออโอเค ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ข้าวโพดมิสแกรนด์มุกดาหาร
ขอที่มาของชุดด้วยนะคะของประเทศ
เด็กวัด
อ๋อเด็กวัดมาโอเค
เออเด็กวัด
ไม่ไม่ เดี๋ยวนะ ก่อนที่จะไปคนต่อไป ไม่เขารู้ได้ไงว่าเราชอบดำดง เราชอบดำดงมากในเอ่อคณะมิสแกรนด์สอนราม แล้วเขาเพิ่งทำจมูกมา
ใช่ค่ะ
พี่ฟ้าถามว่าทำไมถึงแต่งดำดงมา เขาบอกว่าเขาเพิ่งทำจมูกมาแล้วหน้าเขาบวม เขาก็ไม่กล้าที่จะขายสวย เขาเลยขายตลกไปเลย
ค่ะ แล้วก็
แต่มันดันถูกใจพี่ฟ้ามาก ขอบคุณมากๆนะคะ
รู้ว่าพี่ฟ้าชอบก็เลยทำมาให้เป็นของขวัญวันเกิดค่ะ
ขอบคุณมากๆ ขอบคุณมากๆค่ะ เราเป็นมิสแกรนด์
สวัสดีค่ะ แป้งร่ำมิสแกรนด์ราชบุรี
เออ ขอเสียงปรบมือดังๆให้น้องหน่อยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ คนสุดท้ายค่ะ
สวัสดีค่ะ จันเจ้าปิยรดาวยุเวศมิสแกรนด์เพชร
ขอบคุณนะคะ